สวัสดีจ้าพี่น้องมาเก็บสตรอเบอรี่กันจ้า มากับลุงนี่ของลุงอันนี้ลุงเก็บแต่ลูกหน่อยๆลุงเริ่มเก็บจากตรงข้างที่ทางเขาเนาะ คนมันหลายแล้วทีนี้มันก็เลยเหลือหน่อยคนมาหลายหลายพี่น้องนัดแต่เช้าอยู่ เสร็จแล้วแกมาเปลี่ยนกับฉัน เอากล่องฉันไป เนี่ยไม่ค่อยมีแล้วพี่น้องลูกมันน้อยแล้วเพราะว่า เก็บบ่อยแล้วเนาะก็ตอนนั้นก็มาที่ก็ละก็ที่เดียวกันนี่แหละจ้ะ ลูกมันน้อย ลูกน้อย หลายตรงนี้เนาะ เจอตรงที่เขายังไม่เก็บคนหลายๆพี่น้อง เดี๋ยวให้ดูจากคน <laughs> คนที่เก็บเสร็จไปแล้วก็มีนะ ฉันมาเห็นรถจอดเต็มแบบ มันยังไม่สุกมันออกสีส้มๆเนาะ ลูกไม่สวยก็เอาเนาะ <laughs> ของลุงมีแต่ลูกน้อยๆ ดูข้างนี้ด้วย ลูกน้อยก็เอา ตอนนี้เก็บไปแช่แข็งพี่น้อง เพราะว่า เราต้องแช่แข็งไว้กินน่ะ หน้าหนาวจ้ะ ลูกน้อยก็เอาเนาะ ล่างเราก็แบบว่าหั่น ล่างใส่เลยไม่ต้องหั่นเนาะลูกใหญ่เราก็หั่น เดี๋ยวสายๆจะพาไปเก็บไอ้ ราสเบอร์รี่พี่น้องเพราะว่า เขาเปิดแล้วโอ้เน่าข้างกันจะเน่าไหม ราสเบอร์รี่เขาเปิดแล้วเมื่อเช้าลุงโทรไปเขาบอกสตรอเบอรี่หมดแล้วปิดแล้วปีนี้ เขาบอกว่า ราสเบอร์รี่เปิดแล้วจริงฉันดูในอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่าวันที่16เนาะ วันที่16ว่ะโอ้ยมันเน่าเนาะ เน่าเนาะ ลูกหน่อยก็เอา เห็นไหมล่ะพี่น้องเดี๋ยวสอง <laughs> ลูกไม่ใหญ่แล้วเนาะ มันจะหมดแหละ ดูฉันมาเก็บตั้งแต่วันไหนดูที่มาเขาก่อนนะเนาะ ไม่ค่อยกล้ากินพี่น้องกลัวโดนมือคนอื่นแล้ว ฉันกลัวโดนมือคนอื่นหรอกฉันไม่กล้ากิน เน่า สวย โอ๊ยถ่ายมันยังไงก็ขออภัยพี่น้องกล่องเนาะ <laughs> ลูกยังงี้เด้อร่อยพี่น้องนี่ สุกมากไม่มีใครอยากได้ไม่สวย ลูกน้อยก็เอา ล่างแล้วก็ ใส่ กองไปแช่แข็งเลยเนาะไม่ต้องหั่นมันด้วย หน่อย เข้าก่อนโอลีมาด้วยนี่โอลียังไม่ตื่นจ้ะก็เลยไม่อยากชวนเขาเดี๋ยวก็สายๆ ค่อยชวนไปเก็บนี่ ราสเบอร์รี่เนาะ อะไร แต่ลูกน้อยเนาะ หล่น ตรงนี้ไหลเนาะ ไหล มีคนเก็บตามหลังฉันด้วย โอ้ทั้งนี้หลายอยู่เนาะ เอาให้คนข้างล่างเก็บ <laughs> เดี๋ยวถามลุงเต็มยัง ลุงออกตะกร้าฉันไป ลูกหน่อยนะลอยพี่น้อง ชิมก่อน <laughs> ลูกนี่แปลกแท้ ลูกใหญ่ เดี๋ยวเราต้องค่อยเก็บกลับมานะ เดี๋ยว นี่ไปนี่ ลูกหน่อยเอาลูกหน่อย ฟังนี่ไปนี่ฟังนี่ดีกว่าเรา เน่านิดนึง ลูกน้อย ไหน สวย สวย ส่งฟังนี่ฟังหนู ฉันก็เด็ดไปทั่วแหละพี่น้องไม่ได้เด็ด สวยๆเนาะ เดี๋ยวว่า ลูกน้อยนี่น่ากิน พี่ก็ลืมนะพี่น้องถือกล่องอยู่ ขอโทษนะจ๊ะ ขอโทษนะจ๊ะ ลายเป็นลูกใหญ่ นี่แม่ฟังนี่ ฉันบอกไม่ให้ลุงเล่งพี่น้องเพราะว่าทุกที่ฉันมาฉันเก็บเอาเก็บเอาแล้วก็กลับมา เนาะ ยังบอกลุงว่าอย่าเล่งอย่าเล่ง ฟังมันไม่มีแล้วมีแต่ฟัง เดี๋ยวไปฟัง ไหนนี่ก้อนคำ คำกับป้า ป้าเรียกแล้ว เดี๋ยว ไปเอาฟัง เพียน ขอโทษนะพี่น้องค่ะกล่องมันนั่นเมื่อกี้นี่ เดี๋ยว รอดมาได้ยังไงเนาะ รอดสายตาเข้ามาได้ยังไง ลุงเล่งแล้ว ต่างชาติมาแล้วพี่น้อง